ดูน้ำหนักดูน้ำหนัก เชดเยนโดอย่างเอาอ่ะโอ้โห
โอ้ ได้ได้
จัดอ่ะนี่ถ้าวางขาตั้งทับขาตัวเองนี่ฮาเลยนะแต่ไม่ ครับผมก็สวัสดีครับพวกช่อง PHOTO เอกซังนะครับเป็น อี พี ที่สามนะครับในวันเดียวนะครับรีวิวรถสามคันเลยนะครับผม นี่เสียมิ่งช่องสายอ๊าตแชแนลนะครับเปิดฉากรถใหม่ที่ที่ช่องผมเลยนะครับ เป็นการ ลงทุนที่อุบาทมากนะครับผมเป็นการขาย เค อาร์ คันเก่าแล้วเอาคันนี้นะครับเพราะว่า ผมทำ แอล เอส มานะครับมันเกทับตลอดครับช่องสายอาร์ตนะครับไม่รู้เป็นควยอะไรนะครับเกทับตลอดนะครับ มา รีวิวกันเลยอันนี้เป็นแค่โครงเข็นนะครับจากช่องสายอ๊าตแชแนลนะครับ เสียมิ่งจัดให้นะครับโดยรวมนะครับ เจ็ดหมื่น นะครับ เจ็ดหมื่น นะครับแค่นี้นะครับ เจ็ดหมื่น นะครับโอ้โหไม่กล้าแตะเลย เอาห่างๆหน่อย
ดับมันดับ
กดโอเคเลย
โอเค
โดยรวมนะครับเป็น เจ็ดหมื่น นะครับราคาคร่าวๆแค่นี้นะครับ เจ็ดหมื่น นะครับคร่าวๆนะครับ จะเป็นอ่ะเรามาดูรายละเอียดเลยดีกว่า ตัวเนี้ยเป็นตัว เซอร์ตึกนะครับเป็นตัวเซอร์ตึกเลยเซอร์ตึกแท้ชุดสีแท้ แท้ทั้งคันนะครับ โครงเนี่ย คนเดินน่ะเขาเล่นเป็นโครงธรรมดาใช่ไหมแม่งก็แพงแล้วโครงธรรมดาแม่งก็แพงแล้วไอ้ช่องแสงมันบ้าไงมันเอาโครมิเนียมเพื่อจะเกทับควย
เกียร์ทับคันหลังใช่ไหม
ของดำคลองเตยนะครับ DKT นะครับชื่อนี้ไม่มีผิดหวังนะครับของดำคลองเตยนะครับเป็น ขึ้นลำโครงมิเนียมทั้งคันนะครับดูน้ำหนักดูน้ำหนัก เชดเยนโดอย่างเอาอ่ะโอ้โห
โอ้ ได้ได้
จัดอ่ะนี่ถ้าวางขาตั้งทับขาตัวเองนี่ฮาเลยนะแต่ไม่เอาดีกว่า มัน
ก็ก็แบบกลับค่ายไม่ได้เลยใช่ไหม
กับค่ายไม่ได้เลย โดยรวมก็จะเป็นของ DKT ทั้งคันนะครับทั้งลำเลยนะแผงคออะไรก็ของ DKT ทั้งหมดนะครับ แฮนด์ก็เป็นแฮนด์
อาร์ เอส
อาร์ เอส ตัวแท้เลยนะแท้เลย
ใช่ใช่
โครงก็จะเป็นโครงสร้าง มิเนียมนะครับ
มีราคาติดเยอะเนี่ย
เก้าร้อยบาทนะครับผม ชิวก็จะเป็นชิวแท้ของเซอร์เลยนะครับ
ชิวเท เซอร์ตึกชิวเทเซอร์ตึก
ใช่ครับแล้วก็ชุดสีนี่ก็เป็นชุดสีงานเพียวเลยนะขึ้นเพียว
ใช่ขึ้นเรซินอะ
ขึ้น
ขนาดแต่แต่โครงยังเป็นแท้อยู่แต่หน้าเลยเป็นเรซินเนี่ย
ใช่ครับ
ปิดไฟเรซิน
ใช่ครับแล้วก็ปิดไฟนะครับปิดไฟปิดท้ายของ เป็นงานสร้างใหม่เลยนะครับแล้วก็ทำสีนะครับ สุดนะครับคันนี้บอกเลยว่าสุดฝาเป็นฝา เค ที เอ็ม นะครับฝาถังน้ำมันเป็น เค ที เอ็ม นะครับผมก็ยังชอบ เค ที เอ็ม อยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วมันก็จะมาดราม่าด่าทีหลังว่าไอ้เหี้ยกูไม่น่าใส่อันนี้เพราะน้ำมันกระชอกนะครับแต่ผมไม่ได้ว่านะครับเป็น
ใช่ครับ มันจะ
อุทานเฉย
ถ้าคนขับเองเขาจะจะรู้กันนะ
ใช่ครับมันจะกระชอกออกมาแล้วมันก็จะไอ้เหี้ยชุดสีกูไปแล้วสีกูไปอีกแล้วอะไรประมาณนี้
ขี่กูไปอีกแล้วเข้าอีกแล้ว
แล้วคนที่รอก็คือ เซอร์อีกคันหนึ่งนะมันจะบอกเฮ้ยเดี๋ยวกูเอาเองเดี๋ยวกูเอาเอง
อืม คันไหนวะคันไหนวะ
เดี๋ยวกูเอาเอง <laughs> เดี๋ยวรอชมนะมันจะมีคันหนึ่งนะครับเซอร์อีกคันหนึ่งนะครับ สุดจัดอ่ะ มันมันอะไรนะมันแค่กระปุกออมสินซื้ออ่ะ
ใช่ใช่งัดโฟมสิน
ใช่แล้วมันมาโชว์ไอ้กูมีตังค์เยอะกูมีตังค์เยอะตังค์เป็นปึกกับแบงค์ยี่สิบ อ่ะ
อ่ะ
มาดูเบาะเบาะนี้จะเป็นของปุ๊ลังสิตนะครับเบาะของปุ๊ลังสิตนะครับชื่อนี้เสียมเอ้ยไม่ใช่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 
ซีนี้
อันอันนั้นนัดดิ้นนะ ชื่อนี้นะครับไม่มีผิดหวังนะครับผมสติ๊กเกอร์โอ้โหน็อตน็อตนี่สร้างทุกตัวนะ
ใช่น็อตกึ่งมือครับ
งานกลึงมือนะสร้างใหม่ทุกตัว อ่าเรามาดูล้อชุดล้อดีกว่าชุดล้อเป็นเอสเอสตอมนะครับเอสตอมแท้นะครับผม
ต้องเท
เอสตอมแท้ยางก็เป็น
โปรร้อย
โปรร้อยนะครับยางโปรร้อย
เยรับเบอร์โปรร้อยอะ
ใช่ครับผมเป็นยางที่ ไม่มีผิดหวังอ่ะยางเส้นนี้จริง
วัยรุ่น อืม วัยรุ่นมั่นใจนะ
ใช่ครับดุมดุมก็จะเป็นดุมแดด ดุมแดดกึงนะครับดุมแท้กึงนะครับผมส่วนตัวรองนี่ก็จะเป็นพวก ตัวสร้างเลยนะงานกึงมือนะ
ใช่งานกึ่ง
ใช่ครับแล้วก็เรามาไล่ชุดชุดตั้งแต่นี้ไปเลยดีกว่าเนาะ อ่ะเอ้ยลืมท้ายท้ายนี่ก็เป็นท้ายมิเนียมของดำคลองเตยนะครับที่มาพร้อมโครงพร้อมท้ายนะครับผม แล้วส่วน arm arm นี้ก็จะเป็นของดำคลองเตยเช่นกันนะครับเป็น arm เจาะนะครับน่าจะไม่ยื่นนะไม่ยื่นใช่ไหม
ยืดนิ้วหนึ่งยืดนิ้วหนึ่ง
ยื่นยื่นนิ้วหนึ่งนะครับยื่นนิ้วหนึ่งเพื่อความสวยงามนะครับที่ล้อมออกมาพอดีกับท้ายนะครับผม
ใช่
ส่วนน็อตนี้ก็จะเป็นน็อตกึ่งมือนะครับส่วนมากนะครับก็
กึ่งจม
ใช่ครับผม เน้นเน้นแบบเรียบๆนะครับ มาโช้คโช้คแกสซี่น่าจะเป็นสองสี่ศูนย์นะครับโช้คแกสซี่ตัวดำนะครับสองสี่ศูนย์แล้วก็น็อตก็จะเป็นน็อตกลึงมือทั้งหมดนะครับน็อตกลึงมือนะครับผม
ใช่ต้อง
แล้วก็มาที่ สวิงอาร์มนะครับแกนสวิงอาร์มก็จะเป็นน็อตกลึงมือเช่นกันนะครับผม น็อตกลึงมือโดยรวมทั้งคันเนี่ยจะเป็นน็อตกลึงมือทั้งหมดนะครับ น็อตกลึงมือทั้งหมดเลย
ใช่คือมือหมด
ทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็อ่ะไปล้อหน้าไปล้อหน้า ล้อหน้านี่เอาไล่ตั้งแต่ยางยางเป็นยาง
อีกไม่ดัด
อิทยางอิสไมดัส
สองร้อย
อ่ะเบอร์สองร้อยนะครับเป็นตัวแก้มสูงนะครับ แล้วก็ จานนะครับเป็นจานสามรูนะครับ แล้วก็รอง spacer นะครับผมจานเอดุมหน้าเป็นดุมลีโอ
วิดีโอสร้าง
งานสร้าง นะครับดุมลีโองานสร้างนะครับ
ของ DKT ฮะ
ใช่ครับของ DKT นะครับแล้วก็โช้คหน้าจะเป็นโช้คปัดนะครับผมไม่ได้ทำสีนะโช้คปัดเงานะครับที่ทุกวันนี้เขาฮิตมากนะครับโช้คปัดเงานะครับผมสวยมากนะครับงานสวยมาก
ดีโอปัด
โดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวมาดูความคืบหน้ากันต่อไปดีกว่าแค่เนี้ยก็ประมาณเจ็ดหมื่นแล้วนะครับประมาณเจ็ดหมื่นราคาคร่าวๆเจ็ดหมื่นนะครับ สุดจัดอะบอกเลยเจ้าของเป็นโคตรเหลือได้ข่าวว่า
เหลือเหลือเหลือ
ได้ข่าวว่าเจ้าของนี่จะเอาเครื่องเซอร์ตึกใช่ไหม
ใช่จะเอาเสื้อสร้างแล้ว
ใช่ครับเบิกใหม่ทั้งคันเลยใช่ไหม
เบิกใหม่ครับคันนี้รถสร้างไม่ใช่รถปั้นนะครับ
เอา คันนี้ตั้งงบไว้เท่าไหร่
ตามงบไว้แสนห้าครับคันนี้
ตากล้องบอกแสนห้านะครับช่องสายอาร์ต
แสนห้าครับตอนนี้หมดไปเจ็ดหมื่นนะครับเหลืออีกแปดหมื่น
เหลืออีกแปดหมื่นแปดหมื่นนี่จะลงไปที่เครื่องทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
เครื่องแล้วก็ปั๊มบนปั๊มล่างนะ
ใช่เครื่องปั๊มบนปั๊มล่างแล้วก็ชุดไฟคาบู
พอตอนตอนนี้ ตอนนี้โครงก็ยังขาดปั๊มบนปั๊มล่างนะครับจะเป็นโครงเข็นเต็มตัวนะครับแล้วก็พวกชุบมือคลัตช์นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อไปเลยดีกว่าเพราะว่า อ่ะไปดูช่องสายอ๊าตแชแนลบางทีช่องสายอ๊าตแชแนลอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับช่วงนี้เพราะมันบ้า
ขี้เกียจครับ
มันหาตังค์ <laughs> มันหาตังค์แต่งรถช่วงนี้มันหาตังค์แต่งรถ
ใช่ครับ
ส่วนของผมก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยลงคลิปมากเท่าไหร่แต่ช่วงเจ็ดวันเนี่ยอาจจะลงคลิปเยอะหน่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบรำคาญแล้วกันเพราะผมได้ลาผมจะพยายามทำคลิปให้เยอะที่สุดนะครับทำแล้วตุนเก็บไว้ สิ้นเดือนนี้ผมปลดนะครับสิ้นเดือนผมปลด
กดแล้วไปไหนครับ
ปลดแล้วก็กลับบ้านดีวะโอ้ทำรถดิ
ไม่จัดที่เหรอครับกดแล้วกดแล้วไม่จัดที่เหรอ
ก็ต้องจัดต้องจัดสักคลิปนะครับนี่ก็จะเป็นเอเวสนะครับเอเวสผมนะครับ
เนี่ยจากเอสเลย
ที่ว่า ฉลอง หนึ่งพัน sub นะครับจัดมาแล้วนะครับ เอฟ ซี อย่าเพิ่งว่าเอ้ยผมเกรียนหรือเปล่าผมปากแซบ
เกรียนนะครับคันนี้เกรียนจริงๆครับคันนี้ สามเดือนแล้วครับ
ส่วนบีดส่วนบีดนี่ก็ยังไม่ขายนะครับบีดจอดไว้ที่อู่น้องนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวจะไปถ่ายตอนประกอบเครื่องที่ร้านช่างเบนนะครับ เออลืมบอกว่าภายนอกเนี่ยจัดสภาพที่อู่น้องเต้ยนะครับน้องเต้ยช่วยกันประกอบนะครับต้องขอขอบคุณน้องเต้ยนะครับที่อู่ทำรถคาบูสองตัวเอคาบูคู่เมื่อกี้เออ
ครับคาบูคู่ฮะซีวาวครับ
เออฝากติดตามน้องเต้ยด้วยแล้วกัน แล้วส่วนเครื่องของสองจังหวะก็จะให้ช่างเบนนะครับช่างเบนเขาที่สุดละ
ช่างเป็น
ที่สุดแล้วช่างเบนเนี่ยเออไว้วางใจ
ไปวางใจ
ใช่ ก็ฝากติดตามด้วยนะ เฟซช่างเบนนะ เฟซช่างเบนนะครับชอเบนแสนสุขนะฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่า แกทำแต่แบบแต่ช่วงนี้แกรำนิดนึงงานแกเยอะแกไม่ค่อยมีเวลาได้โพสเท่าไหร่หรอก
ช่วงนี้แก แกปวดหัวแกไม่ค่อยทำหรอกครับ
ใช่ครับ วันนี้ก็จะประกอบเครื่องครับแต่แกเกรียนนะผมก็เป็นห่วงแกมากเลยว่าเฮ้ยช่างเบนเรื่องปวดหัวไปกินยาที่ไหนได้ ปวดหัวเดี๋ยวมานะไปไหนพี่ตกปลาโอ้ชีวิต มันเป็นการการการคลายเครียดนะครับ
ตกปลานะครับ ใครเครียดของช่างครับช่างไล่รถไม่ไหวครับ
ใช่ครับ ผมก็ไปกับแกเหมือนกันแหละ
จะบอกเจเอสทีไรปวดหัวทุกทีครับปวดทุกคัน
โอเคเดี๋ยวไอเวทนี้ก็เราติดตามชมตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายตอนช่างเบนประกอบเครื่องนะครับก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่อง PHOTO เอกซังแล้วก็ช่องสายอ๊าตแชแนลนะครับผม
ครับ
ช่องสายอ๊าตแชแนลนี่รถเขานะนี่รถช่องสายอาร์ตเลยดิ เออ เอฟ ซี ดูนะรถช่องสายอาร์ตนะเนี่ย
แล้วผมเลยเนี่ย
จัดเพื่อ เอฟ ซี ช่องสายอาร์ตเลยนะ
ใช่ครับแต่ยังหมุกอยู่ครับยังไม่มีใครรู้
แต่ช่องสายอาร์ตถ้าจะทำคลิปก็ต้องรอผมเหมือนกันแหละเพราะช่องสายอาร์ตเขาไม่ค่อยอะไรนะ
ไม่ค่อยออกครับผมขี้เกียจ
ไม่ค่อยชอบออกกล้องเออก็ต้องแบบเฮ้ยฮัลโหลเอกมาทำคลิปให้หน่อยอะไรอย่างนี้เออเขาพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ
ผมไม่ค่อยเก่งครับแต่
แต่ปากแซบ
แต่แซ่บ
โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่อง PHOTO เอกซังด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผมสวัสดีครับ